สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกับวิชาสารสนเทศระดับชั้นม สอง นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของ Photoshop นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนหลักการใช้ Fillter ง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมีการทดทดสอบโดยการให้นักเรียนไปทำมาหนึ่งนะหนึ่งรูปนะครับ แล้วนำมาส่งคุณครูนะครับ อย่างแรกนะครับที่คุณครูทำคือครูจะใช้ selection นะครับ Quick Selection Tool นะครับ หลังจากนั้นคุณครูจะเลือกบวกนะครับ เพื่อคุณครูจะคุมฉากหลังนะครับ เห็นไหมครับ คุมฉากหลังอ่ะเราเราต้องคุมฉากหลังก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนฉากหลังนะครับ โดยการใช้ Fillter เห็นยุคนี้นักเรียนชอบใช้ Fillter กันบ่อย เรามาดู Fillter กันใน Photoshop บ้างนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อย่าคุมให้มันไม่ไปมิดมิดตัวผู้คนนะครับ เราจะเอาแค่ฉากนะครับอ่านะฮะการใช้ Quick Selection จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะครับ นักเรียน ถ้ามันเข้าไปแล้วก็ปรับให้มันออกมา โดยการใช้ลบกับบวกตรงนี้ครับ นักเรียนดูนะ ลบกับบวกตัวนี้มีความสำคัญนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็คุมต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าเข้าไปแล้วก็ดันออกมาโอเค ให้เขาพอดีนะครับ จัดให้เขาพอดีนะเห็นไหมครับ มันจะเริ่มค่อยๆเล็มเข้าไปในขอบไปเรื่อยๆนะครับอ่า ตอนนี้คนที่สองเราเสร็จแล้ว คนที่สามต่อนะครับ ทำให้มันพอดีนะครับ ยิ่งพอดียิ่งสวยงามนะครับ นักเรียนอืม อย่าให้เขากินเข้าไปในร่างกายนะครับ ครอบครอบข้างๆไว้นะครับ เพื่อจะให้สีตรงนั้นเนี่ยเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ยิ่งเราครอบตรงไหนนะครับ สีตรงนั้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเรากินไปในในในภาพของตัวคน ตัวคนก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ คุณครูถึงไม่ไม่ยอมคุมไปในภาพตัวคนนะครับต้องเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับ นักเรียน ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เห็นไหมครับ ตัวบวกกับลบตรงข้างบนเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ พร้อมจะทำให้เราคุม คุมได้ดีไม่ดีอยู่ที่ตัวข้างบนเลยนะครับ อันนี้เราก็มาเก็บข้างๆนะครับ ให้มันหายไปนะครับ โอเค อันนี้เราก็เก็บตรงที่มันไม่สมดุลนะครับ อ่า ดันเข้าไปแล้วก็ดึงมันออกมา มันจะใช้ยากกว่าของมือถือนะครับ แต่ว่างานที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะละเอียดกว่า อ่า โอเค สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ เราเลือกฟิลเตอร์นะครับ เลือกตรงนี้ เลือกอันแรกก็ได้ครับ ในอันแรกเนี่ยมันก็จะมีเปลี่ยนหลายอันเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนภาพ เราสามารถปรับ ปรับฉากหลัง อ่ะ นักเรียนขยื่นมาตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ขยับมาให้เราเห็นภาพ เอาละครับ เราปรับตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ ความปรับไปแล้วก็มันจะมีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงของภาพ เห็นไหมครับ อ่า ครับ สามารถปรับได้นะครับ ฟิลเตอร์ช่วยได้นะครับ เห็นไหมฮะ ภาพก็จะเปลี่ยนไปจากต้นฉบับนะครับ อพอเราพอใจไหนแล้วเราก็กดโอเค นะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนได้นะฮะ เลือกเอา Glance เห็นไหมครับ Ink นะครับ โอเค อันนี้คุณครูจะเลือกในสิ่งที่คุณครูชอบมั้งนะครับ Glow S คุณครูชอบแบบนี้ครับ หลังจากนั้นครูกดโอเค ปุ๊บ คุณครูก็จะได้ภาพออกมานะครับ แม้มันจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับนักเรียน แต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะทำได้ดีกว่าคุณครูเสมอนะครับ หลังจากนั้นเราก็กด ไฟล์ Save for Web and Drive นะครับ นะครับ เลือกเป็น เจ พี จี แล้วก็ Maximum เหมือนเดิมนะครับ ถ้านักเรียนเลือกที่รูปที่มีตัวนักเรียนคนเดียวนะครับ มันจะทำได้ง่าย แต่ถ้านักเรียนเลือกรูปที่มีคนหลายคนมีช่องว่างเหมือนภาพที่คุณครูเอามาเนี่ย นักเรียนก็จะค่อนข้างทำยากนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่นะครับนักเรียน ได้ภาพออกมาแล้ว กดเซฟ นะครับ ปุ๊บ ตั้งชื่อภาพ เซฟไว้ที่ที่เราต้องการ แค่นี้เราก็จะได้ภาพออกมาแล้วครับนักเรียน ให้นักเรียนเอาภาพตรงนี้เนี่ยนะครับไปส่งคุณครู นะครับ ในห้องกลุ่มนะครับ ใต้คลิปวิชาสารสนเทศระดับชั้นม สอง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครู นะครับ อยากให้นักเรียนนะครับ ไปไหนให้สวมแมสปิดปากให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคม นะครับ แล้วก็ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรงเรียนจะเปิดนะครับ แล้วเราจะได้กลับไปเรียนกันปกติสักทีนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้วิชาสารสนเทศในสัปดาห์ที่สี่ ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของตามกำหนดเดิมในการเรียนออนไลน์นะครับ คุณครูขอสวัสดีครับ